สวัสดีครับ Nano OK Fish World นะครับ มาวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูปลาทองในบ่อหน้าบ้านนะครับ คือบ่อเนี้ยผมไม่ได้ล้างมาประมาณ สองปีแล้วสองปีสองปีกว่าสามปีแหละนะครับ มีแต่ขี้โคลนนะครับ เพิ่งจะล้างไปคราวที่แล้วประมาณ สองสามอาทิตย์ที่แล้วแต่ยังไม่หมดหรอกขี้โคลนมันผมดูดไม่หมดนะครับ คือแลกน้ำเอานะครับ เท่าที่จะแลกได้เพราะว่าดูดหมดเดี๋ยวลูกปลาลูกปลาสอดมันจะออกมาออกมาด้วยนะครับ ก็นะครับ เมื่อเช้าเนี่ยผมจะมาให้อาหารปลานะครับ ผมสังเกตขอบอ่างเนี่ยทำไมน้ำมันมันกระเซ็นนึกว่ามีคนน่ะนะครับ มาช้อนปลานะครับ เพราะว่าสองวันสามวันก่อน มีเด็กมาช้อนปลานะครับ ผมก็เลยว่า อ่าอย่าอย่าไปช้อนมันดูได้อะไรประเภทนี้นะครับ แต่อ่างหน้าบ้านผมเนี่ยก็จะเลี้ยงปลาทองนะครับปลาทองปลาสอดนะครับ พวกปลาทองปลาสอดแล้วก็ปล่อยเขาอยู่ คือปลาปลาทองมันจะเป็นพวกปลาที่อ่าหางไม่ค่อยสวยหรือว่าอะไรพวกนี้ผมก็จะมาไว้หน้าตรงบ่อหน้าบ้านนี้นะครับ เมื่อเช้าเนี่ยผมสังเกตผมจะให้อาหารปลาจะโยนแล้วมาดูขอบน้ำเนี่ยจะรู้ได้เลยว่าปลามันตีไข่กันนะครับ เพราะอากาศช่วงอากาศหนาวๆแล้วอย่างที่ผมบอกพออากาศเปลี่ยนเย็นปุ๊บเนี่ยปลาทองชอบตีไข่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่าเขาตีกันยังไง ตีไข่กันยังไง แล้วผมที่ผมบอกว่าเวลาผมเก็บไข่ขึ้นมาเก็บยังไงนะครับป่ะเดี๋ยวไปดูกัน อ่ะนี่นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะมีปลาทองตัวหนึ่งตัวใหญ่ตัวนั้นน่าจะเป็นตัวเมียนะครับ ลักษณะขอบอ่างเนี่ยก็จะมีน้ำขึ้นมาเปิดเต็มไปหมดนะครับ เนี่ยน้ำที่ขึ้นมาเปาะมาเปิดขอบอ่าง เนี่ยคือลักษณะการตีไข่ของเขานะครับ ตัวขาวนั่นน่ะน่าจะเป็นตัวเมียนะครับ โดนไล่นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งอ่ะจริงๆมันเริ่มมีไข่ให้เราเห็นแล้ว เนี่ยเห็นไหมมันจะมีไข่อยู่ใบหนึ่งนะครับ ที่ติดอยู่ปลายปลายอ่าสาหร่ายนะครับ เป็นเม็ดเหลืองๆให้เห็นนะครับ ก็อ่าประมาณว่าแล้วผมเห็นคราบ มันจะเป็นคราบฟองๆอย่างเงี้ยเหมือนคราบน้ำเชื้อนะครับ คราวนี้ถามว่าเนี่ยมันจะเริ่มไล่กันไล่กันอยู่ข้างล่างนะครับ แต่เวลาตีไข่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเหมือนมันไล่กันไหมนะครับ เวลาตีไข่มันจะตีขึ้นมาบนบนนี้เนี่ยบนบนสาหร่ายนะครับ ก็จะติดสาหร่ายพวกนี้แหละครับ มันอยู่ที่ว่าเนี่ยตุ่มตุ่มตุ่มเนี่ยคือถ้าเราเก็บสาหร่ายอันนี้นะครับ คือเดี๋ยวเขาตีเสร็จ ถ้าคนจะเก็บไข่เนี่ยนะครับ ก็ประมาณว่า สักประมาณไม่เกินเที่ยงอ่ะ คุณก็มาเก็บสาหร่ายตรงนี้นะครับ พวกนี้เอาไปไว้ในถังแยกไว้นะครับ แล้วใส่ออกไว้นะครับ สามสี่วันมันก็จะออกเป็นตัวนะ มันจะออกเป็นตัว คราวนี้ถามว่าคุณจะเก็บไหมปลาชุดนี้นะครับ บางทีเราก็ต้องมองนะครับ ว่าจะเอาไม่เอา ถ้าเอาก็เก็บนะครับ แต่ผมดูก่อนนะครับ <coughs> อันนี้ก็คือพามาดูกันนะครับ ว่ามันเนี่ยมันมันออกลูกได้จริงหมายถึงว่า เนี่ย อันนี้ก็คือมันไล่กินไข่แล้วนี่คือตัวเมียนะผมว่านะไอตัวใหญ่ตัวขาวเนี่ยตัวเมีย นะครับ ก็คือเวลาตีไข่เสร็จมันก็จะไล่เก็บไข่กินนั่นแหละปลาทองเขาเป็นแบบนี้นะครับนั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะมันจะเริ่มตอดไข่ที่ใบใบสาหร่ายนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของเขานะครับ แต่ผมกำลังจะบอกว่านะเลี้ยงปลาเนี่ยมันออกไข่ได้จริงๆนะคือปลาทองก็ไม่ได้เป็นปลาที่เพาะยากอะไรนะครับถ้าน้ำได้จังหวะอากาศเขาได้ปุ๊บเนี่ย เขาก็จะตีไข่กันเองนะครับแล้วแค่โยนสาหร่ายไปนะครับแล้วก็แต่ว่ามันจะไม่ได้ อ่าอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนแบบเพาะแบบฟาร์มอะไรอย่างนี้นะ คือเราก็ไม่ได้แบบพูดง่ายๆเราไม่ได้ตั้งใจที่จะเพาะไงคือหมายถึงว่า โอเคถ้าเขาตีขึ้นมาถ้าเราเก็บมันก็ออกเป็นตัวก็แค่นั้นนะครับแต่ปลาชุดเนี้ย คือเป็นปลาพูดง่ายๆหางค่อนข้างไม่สวยก็เหมือนปลาพิการแหละเหมือนปลาแบบ ปลาแบบ รูปทรงไม่ค่อยสวยเพราะฉะนั้นลูกถ้าเก็บไว้ลูกเขาออกมาก็หางก็จะไม่ค่อยสวยรูปทรงก็จะไม่ค่อยสวยนะครับแต่เดี๋ยวดูก่อนนะ ดูก่อนว่า มัน จะ เนี่ยเนี่ยอยากเก็บไหมจริงๆเนี่ยมันน่าเก็บเนี่ยเนี่ยมันจะตีน้ำแบบเนี้ยเนี่ยคือตีไข่มันโดนไล่แล้วมันตีไข่ตัวเมียก็จะฟาดปุ๊บเพื่อให้ไข่มันกระเด็นออก นะครับแล้วมันก็จะติดอยู่ตามสาหร่ายพวกเนี้ย นี่ถ้าน้ำใสๆแล้วจะมองเห็นกันชัดกว่านี้นะ นะก็จะมีตัวขาวตัวหนึ่งแล้วก็พวกตัวอื่นจะวิ่งไล่ตามนะครับไอ้ตัวขาวตัวใหญ่เนี่ยน่าจะเป็นตัวเมียนะครับโดนไล่อยู่นะครับ อ่า เนี่ยก็จะมีไข่เม็ดขาวๆเนี่ยเห็นอยู่อันนี้เม็ดหนึ่งละ นะคือจริงๆมันมีเยอะแต่เรายัง ผมว่าถ้าให้ให้รู้เรื่องเลยก็น่าจะประมาณ ช่วงเที่ยงเที่ยงนะครับช่วงเที่ยงเที่ยง นะเพราะปลาเนี่ยมันมันจะไม่ตีแต่นั่นนะช่วงที่มันตีตบแต้มตอมแต้มนั่นนะไข่มันก็จะออกมาด้วยนะครับไข่มันจะออกมาด้วย นะครับ ด้วยอากาศที่มันเย็นลงนะครับด้วยอากาศที่มันเย็นลง ก็เนี่ยก็ผมอยากมาแนะนำกันว่าบางที เราก็อย่าไปเครียดมัน บางคนพอเพาะปลาไม่เป็นมันยากไหมมันคนไม่เคยมันก็มองเหมือนยากอย่างผมเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กโดนเขาหลอกมาตั้งแต่เด็กหมายถึงว่าหลอกให้ ไปซื้อปลาแล้วสอนจะเพาะปลาเพราะเราอยากหวังคือบางคนเลี้ยงมาเนี่ย บอกตรงว่าหวังว่ามันจะออกลูกก็เยอะปลาทองอยากมีลูกปลาทองก็เยอะนะครับแต่จริงๆแล้ว มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดสมัยเด็กๆมันมองเหมือนยากนะมันไล่กันโอ้โหตีกัน ง่ายๆก็คือนะเห็นไหมตัวเมียมันจะขึ้นมาเก็บไข่กินนั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะมันก็ตีไข่นะครับ อ่า นะครับก็คือจริงๆไม่ได้ยากนะครับถ้าเผื่อเห็นเขามีพฤติกรรมแบบนี้นะครับเขาไล่กันนะครับ ถึงคุณไม่มีสาหร่ายคุณหาเชือกหาอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มัน ที่มันเป็นพวงๆ นะครับแล้วก็โยนลงไปนะครับไข่มันจะได้เกาะได้เพื่อป้องกันการหลีกหนี เนี่ยขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่า เวลาเราโยนสาหร่ายเข้าไปเนี่ยอย่างน้อยไข่จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยต้องมาติดอยู่ที่สาหร่ายบ้างสักยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีแล้วเราเอายี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นนะมาแยกเอาไว้นะครับเพราะปล่อยไว้เดี๋ยวเขาตอดกินหมดนะครับเดี๋ยวเขาตอดกินหมด นะครับปลาปลาทองในนิสัยเขาแบบนี้พอตีไข่เสร็จเขาก็จะไล่กินไปด้วยพูดได้ง่ายถ้าจริงๆถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย น่าจะกินไข่ตัวเองไปพอตีไปกินไปเนี่ยน่าจะ หายไปสักสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเหลือก็เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าในกรณียิ่งไม่ได้ตั้งใจเราไม่ได้เป็นฟาร์ม นะครับไม่ได้เป็นฟาร์มไม่ได้ทำอุปกรณ์เป็นสถานที่ไม่ได้แบบเปิดโล่งแล้วปลาจำนวน จำนวนปลาที่มันค่อนข้างแบบว่า อ่าเรา fix ไว้ไอ้อย่างนี้คือมันปลาเลี้ยงในบ่อธรรมชาตินะครับเลี้ยงรวมกันไว้แล้วอยู่ดีๆเขาตีไข่กันเองเนี่ยเพราะฉะนั้นไข่มันก็จะเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเหลือน้อยมากก็อยู่ประมาณ ประมาณผมว่าไม่เกินห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเราก็ที่มันติดไข่มันกินไปบ้างก็เหลือประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์คราวนี้ประเด็นคือว่า อ่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยจะจะเอาไหม จะจะจะเอาจะหยิบขึ้นมาเพาะเลี้ยงไหมนะครับถ้าหยิบขึ้นมาเพาะเลี้ยงก็ ก็ยังไงอ่ะพูดง่ายๆว่า ก็เก็บสาหร่ายนั้นมานะครับมาใส่กระป๋องใส่กระมังอะไรก็ได้แล้วก็เปิดออกซิเจนให้เขานะครับ สามสี่ วันเขาจะออกเป็นตัวนะครับอ่าเดี๋ยวนี้ไอ้อย่างนี้แล้วกัน เนี่ยเนี่ยขึ้นมาตีเนี่ย ตีปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวไข่มันก็ ติดตามสาหร่ายเต็มไปหมดเดี๋ยวงี้ อ่าเดี๋ยวผม เดี๋ยวเช้าเนี่ยผมจะไป ไป ไปไปวัดนะครับก็ไปนั่งสมาธิที่วัดแล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงสายๆเนี่ยไม่เกินเที่ยงนะคิดว่าไข่มันคงเหลือนะนะก็เนี่ยมันกำลังตีกันอยู่นะครับปลาทองมันก็จะตีกันช่วงเช้าๆเนี่ยแหละนะครับ ไปถึงยันประมาณ เที่ยงเที่ยงเขากำลังตีกันอยู่เมื่อกี้นี้ผมจะโยนอาหารผมเลยหยุดโยนนะก็ให้เขาตีไข่ก่อนเพราะถ้าโยนอาหารปุ๊บมันก็ จะมากินอาหารกันนะครับมันก็จะไม่ตีไข่กันนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวกลับมาไปธุระกลับมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราลองมาดูกันว่ามันมีไหมเหลือเยอะไหมนะครับ แล้วถ้าอยากจะเก็บเดี๋ยวผมจะจริงๆผมจะทำคลิปไว้ให้ว่า เก็บขึ้นมาแล้ว เอามาใส่กระป๋องมันมีลูกได้จริงเหรอเออเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันมีไข่เยอะไหมนะครับมีมีพอสมควรไหมแล้วถ้ามันมีจริงเดี๋ยวผมจะเก็บทำให้ดูว่ามันออกลูกได้จริงนะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับกับปลาทองนะครับกับอ่างหน้าบ้านปลาทองนะครับที่ว่าเลี้ยงรวมนะครับกำลังตีไข่นะครับนี่แล้วก็ไล่กินไข่ด้วย นี่นี่นี่อันนี้เนี่ยเขาโดนไล่อยู่นะ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ อ่าฝากกดติดตามนะครับ อ่า Nano OK Fish World ไว้ด้วยนะครับก็อย่างนี้แหละครับเลี้ยงปลากันตามภาษาบ้านๆอย่างนี้แหละครับนะครับก็เลี้ยงเลี้ยงกันไปนะครับ อ่าใครมีอะไรก็แบ่งๆกันชมได้นะผมก็พยายามดูเขาช่องอื่นเขาด้วยนะครับช่องอื่นหรือว่าเพื่อนๆพี่น้องมาดูช่องผมก็ดูกันหลายๆช่องไปนะครับว่ากันไปนะครับเลี้ยงกันไปบ้านๆนะครับมีความสุขกับการเลี้ยงปลานะครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับกับ Nano OK Fish World นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชม ครับ แล้วผมก็กลับมาแล้วนะ ผมกลับมาช่วงประมาณเที่ยงนะครับ ที่ผมพาเพื่อนๆมาดูในบ่อนี้นะครับ ช่วงเช้า นะครับ ที่ว่าปลามันตีไข่กันนะครับปลาทองนะครับ คือบรรยากาศมันเย็นแล้วมันก็ตีไข่กันนะครับ ก็กลับมาดูนะครับ มีไข่อยู่ไม่เยอะนะ มีไข่อยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าจะไม่เก็บนะครับ เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมเก็บไว้หน่อยดีกว่า นะครับ ผมเก็บไว้แล้วนะครับ แต่ว่าเห็นไข่มันบางไงนะ เห็นไข่มันบางแล้วก็ มันมีไม่เยอะผมก็เลยว่าเดี๋ยวเก็บไว้เผื่อมันออกเป็นตัวจะได้มา เอาไว้ดูกันนะ ตอนนี้ผมเก็บไว้อีกที่นึงแล้วเดี๋ยวผมพามาดูว่ามันมาจากบ่อนี้นะ ปลาเดี๋ยวไปดูนะครับ ผมเก็บไว้ตรงไหน อ่า อันนี้ผมก็จะมาใส่ นี่ผมเก็บมาแล้วนะครับ ก็เป็นสาหร่ายแหละที่ว่ามันอยู่ในในนั้นแหละ นะครับ แต่ว่าจะมองไข่ถ้าไม่เห็นเพราะว่าไข่น้อยนะครับ ถือว่าไข่น้อย นะครับ แต่ก็ ก็อยากให้ เอฟ ซี เห็นนะครับ ว่ามันออกเป็นตัวได้ไหม เดี๋ยวมามันได้ได้ได้มาลุ้นด้วยกันนะครับ ผมก็เก็บกอสาหร่ายนะครับ ที่ว่าพอจะมีไข่ติดอยู่บ้างนะครับ หรือว่า อ่า พ่อมันอาจจะพ่อแม่มันอาจจะไล่กินเกือบหมดแล้วนะครับ เหลือไม่เยอะนะครับ ก็มาดูกันว่า อ่า คลิปนี้นะครับ อ่า ไอ้ลูกปลาทองเนี่ยมันจะเป็นตัวไหมนะครับ ก็อยากให้เห็นกันนะครับ ว่าลูกปลาทองมันออกมาได้ง่าย ๆ ไม่ยากนะครับ ถ้ามัน ถ้ามันมีไข่จริงนะครับ ก็คือผมผมมองแล้วมันมีแหละ แต่มันมีน้อยนะครับ บางที เดี๋ยวผมจะชี้ให้เห็น อย่างเมื่อเช้าที่เห็นกันนะ มันก็จะแบบว่า เดี๋ยวนะ มันบางนะครับ ไข่ชุดนี้บางนะครับ มีไม่เยอะ นะ มีไม่เยอะ เอาอย่างนี้ ถ้าดูดูยากๆอย่างนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเผื่อมันเป็นตัวดีกว่านะครับ สองสามวันรู้เรื่อง นะ สองสามวันรู้เรื่องนะครับ คือแต่ผมเห็นไข่มันแหละ แต่ว่ามีไม่เยอะนะครับ อย่างที่ผมบอกมีไม่เยอะ นะ มีอยู่ มีอยู่หลักร้อยแหละ แต่ว่ามีไม่เยอะนะครับ เอามา ทำเป็น เขาเรียกอะไรอะทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูเล่นๆแล้วกันว่า เดี๋ยวเผื่อมันออกเป็นตัวก็จะสนุกนะครับ บางคนที่ไม่เคยเลี้ยงปลาทองก็ หรือว่าเคยเลี้ยงแล้วอยากได้ลูกปลา แล้วคิดว่ามันยากอ่ะ จะได้มีมีช่องทางทำกันนะครับ อ่า เดี๋ยวคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ ก็คือผมเก็บไข่มาเรียบร้อยไว้ในกระบะนี้นะครับ ให้ออกซิเจนเขานะครับสองสามวันนี้ถ้าเผื่อหลังจากนี้สองสามวัน นะครับ คือถ้าเป็นตัวก็คือเดี๋ยวจะเห็นตัวมันเลย แล้วผมจะมาถ่ายอีกทีว่า อ่า เป็นตัวยังไงลักษณะตัวเขาเป็นยังไง แล้วก็ มาเลี้ยงกันต่อไปถ้ามันออกนะ ถ้ามันออกเป็นตัว แต่ผมคาดว่าน่าจะมีตัวบ้างนะครับ น่าจะมีตัวบ้าง มองแล้วมันมีไข่เหลือแต่ไม่เยอะนะ ผมเห็นไม่เยอะตอนแรกผมจะไม่เก็บแล้ว ผมจะไม่เก็บแต่ว่าอ้าวโอเค เก็บมาเผื่อ เอฟ ซี หน่อย แบ่งๆกันดูนะครับ ก็เลยมาใส่ถังใส่ออกไว้นะครับ อ่า ยังไงก็มาติดตามกันนะครับ ลูกปลาทองบ่อหน้าบ้านเนาะ บ่อก็ไม่ได้ล้างกันเป็นปีๆนะครับ ก็ยังจะออกลูกกันอีกนะอ่ะโอเคนะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ กับ Nano K Fish World นะจ๊ะ มา ลุ้นกันนะครับว่าไอ้ลูกปลาทอง จะออกเป็นตัวไหมนะครับ โอเค คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ